ผมเบื่อ Golden Spatula แล้วว่ะเพื่อนๆ ผมขึ้น Challenger มาจะเดือนหนึ่งละ แม่ง ไม่มีอะไรให้ทำเลย เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนไปเล่น TFT ดีกว่า ขอไปโหลดแป๊บ มาครับเพื่อนๆโหลดเสร็จแล้ว ผมไปแอบเล่นมานิดนึงนะครับ น่าจะเกือบๆ20 ตาได้ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ plat อ่ะฮะ ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ย น่าจะเป็นซีรีส์ที่เล่นยาวๆ จนถึงขึ้น Challenger เลยนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมจะใช้เวลากี่ตานะครับ แล้วก็จะพยายามลงทุกอาทิตย์นะ เผื่อคนเอา comp ไปเล่นตามนะครับผม โอเค ยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า Let's go ครับผม ในเกมแรกเนี่ยผมเลือกที่จะเป็น Augment Strike Knight นะ ด้วยความที่ตัว 1 บาท 2 บาทอย่าง Bruiser Techies เนี่ยมันขึ้นมาเยอะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เออเราไปเล่น comp reroll 1 บาท 2 บาทอย่าง comp นี้ดีกว่านะ ซึ่งต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเปิดบอร์ดมาเป็นบอร์ดแพ้บอร์ดชนะ ซึ่งมันทำให้ econ ช่วงต้นเกมไม่ค่อยดีเลยนะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยคือ ของนะครับไอเทมเนี่ยมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยเข้ากับ Bruiser Techies เท่าไหร่นะครับผม ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับผมก็slow roll เรื่อยๆ เล่นแพ้เล่นชนะตามเนี้ยจนมาถึง augment ที่ 2 นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกำลังเลอยู่นะครับว่าจะเอาไอ้ Radiant Reflector ดีหรือเปล่านะ แต่พอดู augment รอบๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ตรงกลางนี่น่าจะดีสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้เกราะเขียวแล้วเราทำให้เกราะเขียวมันเป็นไอเทมแสงเนี่ยผมว่ามันเป็นหนึ่งในไอเทมแสงที่โกงที่สุดใน comp นี้เลยนะครับ ซึ่งในรอบวงถัดไปเนี่ยผมก็ดันเจอไอเข็มขัดพอดีนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นเกราะเขียวนะ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้าอัปเกรดเนี่ยอัพให้มันกลายเป็นไอเทมแสงนะครับ ใส่ให้กับมุนโดนะ ซึ่งถือว่าเป็นแท้งที่เก่งมากนะครับสำหรับ comp นี้นะ ซึ่งคิดว่าน่าจะได้ใช้ยัน late game เลยนะครับ ในส่วนของ augment ที่ 3 เนี่ย ผมหิวเงินจัดเลย ก็เลยเลือกมาเป็น augment ที่เมื่อดูดเลือดครบแล้วมันจะได้เงิน 8 บาทนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการเล่นเนี่ยก็เล่นเหมือนเดิมนะ slow roll ที่เวล 5 เวล 6 นะครับ หาตัว 1 บาท 2 บาท 3 บาทนะ แล้วก็เหมือนจะตั้งบอร์ดมาเป็น Lost Streak ด้วยนะครับ แล้วก็ไปจนถึง Anomaly นะ Anomaly เนี่ยผมเลือกมาเป็นไอตัว dupe อย่างเดียวเลย คือผมต้องการแค่ dupe อย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าได้ไอเทม support mana ที่โกงๆมาก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ผมต้องการ dupe เพราะว่าผมจะเอาไป dupe ให้ Mordekaiser เนี่ย3ดาวนะครับ แล้วผมจะเอามันเป็นแท้งหลักแทนมุนโดนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เก่งจัดๆแล้วนะครับสำหรับ comp นี้ที่ได้ไอ Mordekaiser 3ดาวมานะครับ เป็นแท้งที่ดีที่สุดจริง ๆ ของ comp นี้เลยนะครับ ก็นะเปิดเป็น streak ไปนะครับ แล้วก็เรียบร้อย ตายไปแล้วหนึ่งนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็น comp reroll 1 บาท 2 บาทเนี่ยทำให้ value มันไม่ได้สูงมากนะพอไปเจอพวกไอ comp fast 8 4 บาท 2 ดาวเยอะๆเนี่ย late game มันก็เลยไม่ไหว นะครับก็ใครที่จะไปเล่นตามเนี่ยก็อย่าไปคาดหวังเยอะนะเอาเป็นว่ามันจะ top 4 ชัวร์ๆแต่ว่าจะไม่ค่อยชนะหรอกนะครับ ตอนนี้บวกมา 42 แต้ม ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับ comp Bruiser เทคชี่เดี๋ยวไปเจอกันตาหน้าแล้วกันนะครับ let's go ครับผม มาต่อกันที่เกมที่2 Augment แรกที่ผมหยิบคือ Augment Tower Defense นะ ถามว่าทำไมถึงหยิบก็คือผมโดนบีบมันดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็ได้ตามมาเป็น Divinicorp นะ ซึ่งตอนนี้ในหัวเนี่ยคิดแค่ว่า จะไปไหนดีนะครับ เพราะว่าเซต Divinicorp ตอนนี้มันก็ไม่ได้เก่งแล้ว อีกอย่างคือ Vexotech ก็ไม่น่าจะเก่งเหมือนกันนะ แต่คิดว่าตอนนี้น่าจะไปเซต Divinicorp แหละนะ เพราะว่ามันเป็น comp เดียวที่น่าจะพอเล่นได้ของ Divinicorp ตอนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะ ตอนนี้เปิดมาเป็น Lapify 2 แล้วก็ Vanguard 2 ซึ่งถามว่าเก่งไหม ไม่เก่งเลยนะ ไม่เก่งเลย เห็นว่าตอนนี้ชนะนะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็แพ้รัวๆนะ แพ้รัวๆนะครับ เปิดเป็น Lost Streak ไป นะ ส่วนในวงล้อเนี่ยผมหยิบมาเป็นดาบ ถามว่าทำไมถึงหยิบดาบ ผมเนี่ยตั้งใจจะหยิบดาบมาทำเป็น Bloodthirst นะครับ เพื่อให้เซตใน เกมในช่วง late game นะ แต่ว่าตอนนี้ให้แอลิต้าถือไปก่อนนะ แล้วก็เปิดมาเป็น Win Streak ได้เฉยเลยนะครับ อือฮึ ไปกันต่อที่ augment ที่ 2 นะ augment ที่ 2เนี่ยผมชั่งใจอยู่นะครับ แต่คิดไปคิดมา กลัว Divinicorp ก็ได้วะ นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้เวกกับ Divinicorp มา ซึ่งในหัวผมตอนนี้เปลี่ยนละ ผมคิดว่าผมน่าจะไป Executioner Divinicorp หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็น feel นั้นนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเลงการีโลแล้วก็ Divinicorp ส่วนในรอบวงที่ 2 เนี่ย ผมหยิบมาเป็น ไอเลน่าไอเซน่านะครับ ซึ่งถือไททันไว้ในตัวด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะไปเลงการีโลแล้วแน่ๆแหละ นะครับ โอเคแล้วผมก็ได้มาเป็นลาร์ดด้วยนะ ซึ่งก็ เปิดเป็น7 Divinicorp ได้ตั้งแต่3-5 เลยนะครับ ก็เลยเอาเซจูนี่ออกแล้วก็ขายทิ้งไปนะ แต่ว่าบอร์ดก็ยังไม่แข็งพอนะครับ ยังแพ้มอร์กาน่ารีโลที่ full comp มาแล้ว นะครับ แต่ว่าก็ดันไปสะดุดลอสติกนะครับ เผลอไปชนะโกลเด้นออกตาหนึ่งก็ น่าเสียดายอยู่นะครับ ไม่นั้นน่าจะรวยกว่านี้นะ ส่วนหลังจบรอบบอร์ดนะครับผมขึ้นเวล7นะแล้วก็ตั้งใจจะ roll หาเลงก้านะครับแต่เงินยังไม่มีก็เลยเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็เติมเป็น Executioner ไปเพิ่ม 1 ตัวนะครับก็เลยได้เป็น7 Divine Corp แล้วก็3 Executioner นะแล้วก็ผมเอาของทุบทิ้งนะครับได้มาเป็นหมวกเวทกับหมัดก็เลยทำเป็น IE ให้กับเซนนาเพิ่มไปอันหนึ่งนะครับบอร์ดจะได้เก่งขึ้นนะซึ่งก็ตอนนี้นะครับเหมือนจะเปิดมันเป็น win streak ได้นะแล้วก็มาต่อกันใน Augment สุดท้ายนะครับผมเลือกที่หยิบมาเป็น roll นะ ถามว่าทำไมถึงหยิบ roll นะครับผมหยิบ roll มาเพราะว่าผมต้องการที่จะทำให้เลนก้า3ดาวนะครับแล้วก็ทำให้กาเวสเนี่ย3ดาวซึ่งอันนี้ไม่รู้ทำไปทำไมนะครับ แล้วก็ไอเทมผมหยิบมาเป็นคาถาเวทอันหนึ่งนะครับเพราะว่าเผื่อเอาไปทำเป็นกุนซูให้เซนนานะเพราะว่าตอนนี้เซนนาถือว่าเป็นตัวแบกของเราอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่กุนซูก็ไม่ได้นะครับและอีกอย่างคือผมขึ้น9เปิด5 Divine Corp ไม่ได้ด้วยนะครับก็เลยทำให้ตานี้ จบที่4ไปนะครับก็ถือว่าเป็น comp หนีตายที่พาเรารอดมาขนาดนี้ก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับในตานี้อ่ะฮะบวกมา16แต้มนะครับเดี๋ยวไปกันต่อในตาต่อไปแล้วกันนะครับ let's go ครับผม ในเกมที่3นะผมหยิบมาเป็น Augment ตอนแรกเนี่ยผมกำลังงงอยู่ว่าผมควรจะหยิบอะไรดีแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็หยิบมาเป็น Augment ตีไวนะซึ่งในช่วงต้นเกมนะครับตั้งเป็น2 Bastion กับ2 Rapify ไปก่อนแล้วกัน เอ้ยผมว่าไม่ดีว่ะ ผมว่าตั้งเป็น2 Bastion กับไอไนโตดีกว่าไหมผมว่าดีกว่าเนาะนะครับ ตั้งเป็น2 Bastion กับไนโตดีกว่านะผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าซึ่งในตานี้เนี่ยผมก็ คิดว่าเราน่าจะไปได้2ทางคือ Exotech 1ละ Exotech 1 กับไอ้ Marksman Vanguard อีก1นะซึ่งก็เดี๋ยวไปดูของ Exotech กันก่อนว่าจะเป็นของดีหรือเปล่า นะซึ่งในตอนนี้นะครับเหมือนจะเปิดบอร์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าแพ้ชนะแพ้ชนะอีกแล้วนะครับมันทำให้ econ เราไม่ค่อยดีนะส่วนในรอบวงผมหยิบมาเป็นธนู ถามว่าทำไมถึงหยิบธนูอีกแล้วนะเพราะว่าธนูเนี่ยทำเป็นกุนซูได้นะครับซึ่งมันไปได้ทั้ง Exotech นะอย่างแรกแล้วก็ไปได้ทั้ง Marksman Vanguard ด้วยนะให้กับไอ อาฟริออสถือนะในส่วนของ Marksman นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมองว่า Exotech เท่าน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวผมเอาของให้ดูนะครับแต่ว่า ว่างๆก็มานั่งจัดของมันก่อนนะผมว่าตอนนี้เนี่ยผมจะไป Exotech แน่ๆแหละนะส่วนของ Augment ที่2นะผมหยิบมันเป็น Augment Item นะครับซึ่ง ไอเทมที่แม่ให้เลือกดูดิเพื่อนๆ ตอนแรกอะผมกะจะเอาถุงมือมาทำไอถุงมือ สุ่มไอเทมนะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่านะน่าจะไม่เข้ากับ Exotech นะครับก็เลยเอาเป็นผ้าคลุมมาเผื่อเอาไปทำเป็นกันเวทก็ได้ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็เปิด win streak มาได้เรื่อยๆ เพราะว่าได้จินมานะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวถือของที่ ดีระดับหนึ่งของ Exotech ในช่วงต้นเกม นะแล้วก็ในรอบวงนะในรอบวงเนี่ยจริงๆผมตั้งใจจะหยิบเป็นเม็ดมานาแต่ว่า มันโดนตัดหน้าไปก่อนก็เลยหยิบมาเป็นเกาะฟ้านะซึ่งเอาไปทำเป็นเกาะมานาให้กับเซนจูนี่ในช่วง late game นะครับโอเคผมก็ขึ้น4ขีดผมก็ขึ้น8ในตอน4-2นะครับแล้วก็รีบ roll หาเซนจูนี่กับ เซรินะซึ่งเจอมาเหมือนจะเจอแค่เซริหรือเปล่านะเจอแค่เซรินะครับผมเจอเซนจูนี่แหละแต่ว่าเหมือนจะลงไม่ทันนะก็เอาไว้ลงตาหน้าแล้วกันนะครับตานี้เหมือนจะยื้อบอร์ดให้ชนะได้อยู่นะครับเหมือนว่า comp จะเก่งพอที่จะชนะได้อยู่ นะโอเคก็ พอขึ้นเนี่ยผมก็เลยขายกากัสไปนะครับแล้วก็ตั้งบอร์ดเป็น7 Exotech นะครับแล้วก็เรียบร้อยนะเจอเป็น2เซริ2ดาวมานะครับก็เลยเอาของเนี่ยจากจินนะครับย้ายไปให้เซรินะ ฮะก็มีกุนซูนะครับมีปืนแดง นะครับผมแล้วก็มีไอเทมใหม่ซึ่งผมยังจำชื่อไม่ได้นะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเปิด win streak รัวๆแล้วนะเพราะว่าไอ้เจ้าเซรีเนี่ยเก่งมากๆจริงๆนะครับในช่วงนี้ผมมองว่าเหมือน Exotech มันจะโดน buff มามั้งนะครับเพราะว่า ผมเล่นแล้วหลายตาเนี่ยมันเก่งขึ้นจริงๆนะครับตอนนี้ผมน่าจะให้มัน tier S เลยมั้งนะเก่งจริงๆนะครับลองไปเล่นตามกันดูได้นะครับ ส่วนในรอบวงที่3เนี่ยผมไม่รู้จะหยิบอะไรนะก็เลยหยิบมาเป็นการ์ดเบเกอร์ให้กับเจ้าจินนะเผื่อจะเติม damage ให้กับแนวหน้าได้ นะครับโอเคแล้วก็ผมไปแอบ roll มานิดนึงนะเพราะว่าเห็นไหมว่าเซริผมมันขึ้นมาเป็น7ตัวนะก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมขาดเซริแค่2ตัวก็จะได้เซริ3ดาวนะก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ได้เซริเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะเท่ากับว่าขาดเซริแค่ตัวเดียว นะครับแต่เหมือนจะมีบ้านอีกบ้านหนึ่งเล่นเซริหรือเปล่าในตานี้ผมไม่แน่ใจนะ ว้าว ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้เหรอวะเพื่อนๆ ไม่ผมถามจริง อะไรที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดนะครับเลยเรียบร้อยนะได้มาเป็นเซริ3ดาวนะครับได้ง่ายจัดเลยก็ อ่ะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูความโหดของเซริ3ดาวกันแล้วกันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ ก็เรียบร้อยนะครับ จบที่ 1 มาเลยนะ โหดจัดเลยนะครับสำหรับเซรี3ดาว นะ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ขึ้นเป็น plat 3มาแล้วนะครับ แต่บวกเท่าไหร่ไม่รู้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันในเกมหน้าอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ตาที่ 4 นะครับ ผมก็เล่น Exotech เหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ต่างออกไปนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าผมมี Pandora Bench นะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะทำ4บาท3ดาวได้ง่ายกว่าตาที่แล้วอีกนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะได้4บาท3ดาวหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ใส่ของให้กับเซนจูนี่ไปนะครับ แล้วภาพตัดมาเลยนะ ซึ่งผมก็ roll ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขาดเซรีแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็ เรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ย ได้อีกแล้วนะ ผมจะบ้านะครับสำหรับเซรี3ดาวก็น่าจะเป็นตาที่ การันตีชัยชนะแล้วเหมือนเดิมแหละนะครับ ยังไม่พออีกเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรยังไม่พอนะครับ ได้มาเป็นเซนจูนี่3ดาวมานะ แต่เหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามจะยอมแพ้ไปนะครับ ก็เลยชนะที่1มาเลย นะครับผมบวกเพิ่มมาเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่าเยอะอยู่ นะครับผมเอามาไปต่อกันในเกมหน้าอีกเกมแล้วกันนะ เกมนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ มาต่อกันในเกมที่ 5 นะเพื่อนๆ ก็ในตานี้เนี่ยผมฮิตมาเป็นคอกมอลเร็วมากเลยนะครับ ได้มา 5 ตัวตั้งแต่ stage 2-1นะ ก็เลยตัดสินใจเล่นเป็นคอกมอล reroll แหละนะ ในตานี้แน่นอน ซึ่งเปิดมาเป็น win streak รัวๆเลยนะครับ ต้นเกมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ผมก็เปิดเป็นคอกมอลนะครับ แล้วก็เป็น Vanguard ปกติไปนะ ส่วนใน augment ที่ 2 เนี่ย ผมหยิบมาเป็น augment dupe นะ เพื่อที่จะทำให้ตัว reroll ของเราเนี่ยมันขึ้น 3 ดาวไวขึ้นนะ แต่ว่าคอกมอลเนี่ยไม่ต้อง dupe นะ คือแป๊บเดียวคือ 3 ดาวได้เลยนะครับ ถือว่า บึ้มบั้มจัดเลยนะ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ จนจบ wave bot นะ wave creep นะ ก็ได้มาเป็น กุนซูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ item ใหม่ ซึ่งเป็น item ที่เหมาะกับคอกมอลมากๆด้วยเหมือนกัน หลังจากนี้เนี่ยผมก็น่าจะขึ้นเวล 8 นะครับ รีบขึ้นเวล 8 แล้วก็เติม 6 Vanguard ให้ได้ไวที่สุดนะ เพื่อที่จะ save เลือดให้มัน ไม่เจ็บเยอะมากนะครับ จะได้เอาเลือดไป trade ตอน late game ได้และจบอันดับสูงๆได้ นะครับ โอเคก็ ตอนนี้นะผมคิดว่าน่าจะ ขึ้น 9 ไปเลยแล้วกันนะครับพอคิดว่าน่าจะเปิดเป็น4 Boom Bot แล้วก็6 Vanguard นะคิดว่าน่าจะเพิ่ม value ของ comp มากขึ้นนะครับ อาจจะจบได้สักที่ 1 ที่ 2 หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ พูดไม่ทันขาดคำนะครับ ผมเจอเป็น โชแกตมานะ ก็เลยตัดสินใจขึ้น 9 นะครับ แล้วก็เปิดเป็น 4 บูมบอทไปเลยนะครับ เพราะว่าเงินก็เหลืออยู่พอดีนะ แต่ว่า เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับ เหมือนจะเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะ โดน comp พวก 4 บาท 2 ดาว fast 8 ตบแล้วนะครับผมก็พยายามยื้อบอร์ดยื้อเลือดให้ไม่ตายเยอะมากนะ แต่ว่าก็จะเห็นว่าสลับกันแพ้ชนะสลับแพ้ชนะนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผมจะเห็นว่าเลือดผมค่อนข้างเหลือน้อยแล้วนะ แต่ว่าในรอบวงล้อนะครับ ดันมีตา Rapid Fire ให้ ซึ่งผมมองว่า Rapid Fire น่าจะเก่งกว่า 4 Boom Bot นะครับ และตอนนี้ก็เหลือแค่ผมกับ คู่แข่งอีกคนนึงนะ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่า 4 Rapid Fire กับ 4 บูมเอ้ยกับ 6 Vanguard แล้วก็ Kog'Maw Reroll เนี่ยมันจะเก่งพอที่จะ ได้ที่ 1 ได้หรือเปล่านะครับ
Nope.
ก็ตามสภาพนะครับจบที่ 2 ไป แต่ว่าก็ถือว่าดีมาก ๆ แล้วนะครับสำหรับ comp 1 บาท reroll พวกนี้นะ โอเค ก็สำหรับในวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะอัดให้ครบทุกเกมที่ผมไปเล่นมาเลยนะ เพราะว่าตัวผมเองนี่ก็ดันจนถึงขึ้น rank Emerald แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะ ว่าผมเล่นไปกี่ตาแล้วนะครับผม โอเค แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมัน5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยว ผมต้องไป ตัดคลิปด้วยนะ น่าจะดึกเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมพามาดูแมตช์ที่ผมเล่นไป นะครับผมก็นี่ประมาณนี้นะครับ ผมเริ่มที่จาก บูเซอร์ใช่ไหม บูเซอร์เด็กที่จบที่ 3 มานะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น comp ไม่ซ้ำกันมากนะ จะซ้ำกันแค่ Exotech กับ Marksman Vanguard นะ จริงๆ ผมอยากทำให้ดูทุก comp เลยนะครับ อย่างเช่นไอ้ comp นี่ Marksman Vanguard อันนี้นะครับ ซึ่งเป็น comp ที่ผมชอบมาก นะ แล้วก็มีตาสุดท้ายนะครับ เล่นเป็น Anima Squad 4 บาท 3 ดาวแต่ที่ 2 นะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เป็น Exotech Garen นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแบกจัดๆนะ แบกจนได้ที่ 1 นะครับ ขนาดเซริไม่ 2 ดาวนะ แล้วก็ อีก comp หนึ่งนะครับ ที่ผมหนีตายมาก็คือ comp Fiddlesticks Reroll ตานี้คือมันจริง นะครับ แต่ว่า ทำไม่ได้จริง ๆ นะครับ คือ มันดึกแล้วอ่ะนะ ก็โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ชอบมากๆก็กดติดตามแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ